วันนี้ดวงใครเฮงดวงใครปังด้วยไพ่พรหมญาณฟังทางนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณสามชุดนะครับระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ชุดสองนะครับ แล้วก็ชุดสามนะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ หนึ่ง สองหรือสามดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จแล้วก็เลือกปุ่มไพ่เลยนะครับสำหรับดวงชะตาประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ที่หนึ่งนะครับเรียนว่าครับโดยรวมก็มีอะไรที่ปังมากพอตัวอีกเหมือนกันนะครับขอเพียงแค่คุณเป็นคนที่ เป็นคนดีนะครับและรู้จักรักษาบ้านหน่อยแล้วก็เป็นคนขยันนิดนึงแล้วก็วางจิตให้ balance นะครับแล้วดวงจะได้ปังมากพอตัวเช่นเดียวกันจ้า มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่สองมานะครับเองครับโดยรวมก็มีอะไรที่ตกไปนิดนึงนะครับ แต่ถ้าอยากให้ดูด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องขยันหน่อยครับแล้วก็อย่าแหวงแรงแล้วก็มีความผู้นำหน่อยและดวงจะได้ปังพอตัวไปเลยจ้า มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่สามมานะครับเป็นมาครับโดยรวมก็ มีอะไรที่ปังมากพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับขอเพียงแค่คุณ มีความครีเอทีฟนิดนึงเด็ดเดี่ยวในเป้าหมายหน่อยแล้วก็ศีลห้าบุญหนึ่งและดวงจะได้ปังมากพอตัวเช่นเดียวกันจ้า ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าอาจารย์จะตีดวงชุดไพ่นะครับระหว่าง ชุดที่หนึ่ง สอง สามไม่เด่นสุดนะครับจะขออนุญาตตีไปที่ ชุดที่หนึ่งเด่นสุดนะครับเพราะอัตราเพิ่มเปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่ากดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดลงในการโปรดกดเปย์ของหวานอาจารย์ด้วยนะครับและใครยังไม่ได้กดติดตาม ช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวลาครับผมอาจารย์จีรพัชรหมอดูวินี่ สวัสดีครับ